วัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ก็ช่อง SesunaTV นั่นเองนะครับผม วันนี้เขาจะมาสอนวิธีการ โหลดตัวรัน Solara นะครับผมก็ตอนนี้เหมือนจะใช้ได้ตัวเดียวเพราะเราผมลองตัวนี้กับตัวนี้แล้วมันไม่ได้นะฮะเหมือนจะเขากำลังอัปเดตมาวิธีการแรกนะผมทุกคนทำตามผมนะครับ กดคัดลอกลิงก์ตัวนี้นะครับเป็น Bloxstrap นะครับ กด Control Control V ก็เท่ากับไปเลย โอเคจะเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับผมจะเป็นดาวน์โหลด Bloxstrap กด close ไปนะครับมันจะดาวน์โหลดให้ โอเค เราติดตั้งกัน สดๆเลยภาษาไทยนะครับกดโอเค ถัดไปถัดไป ติดตั้งแล้วก็ในตอนนี้กดติดตั้งและเปิดใน Roblox นะ โอเคเรารอมันติดตั้งไปจากนั้นครับทุกคนมาตัวรัน Solara นะครับผม ให้กดคัดลอก มาวาง ก็จะขึ้นมาหน้า GitHub นี้นะฮะจากนั้นให้ทุกคนกดเข้าไปในนี้นะครับผม boost Bootstrapper นะครับผม exe นะฮะกด view now นะครับผมตรงนี้นะครับ โอเคเขาจะดาวน์โหลดให้นะฮะ โอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับ เข้าไปที่ไฟล์นี้นะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นทุกคนต้องปิดไวรัสนะฮะอันตี้ไวรัสนะครับ โอเคนี่นะครับผมปิดสองตัวนี้นะที่จริงเปิดเนี่ยปิดอย่างเงี้ยมันก็ปิดหมดเลย กดตัวนี้ครับ double click more info ครับ run away โอเคขึ้นตัวนี้มานะครับ ถ้ามันค้างอยู่หน้าจอนะครับให้กด enter นะฮะ โอเคตอนนี้ได้แล้ว วิธีการต่อไปนะครับผม เข้าเข้าเกมเลย ครับจากนั้นทุกคนนะครับให้ทุกคนกดตัวนี้นะครับผมเป็นตัวเหมือนเหมือนเอ่อเพื่อให้ยืนยันนะฮะว่าอยู่ในแมปรอสักพักหนึ่งนะ โอเคกำลังอันนี้อยู่ดาวน์โหลด โอเคขึ้นสีเขียวแล้วนะครับทุกคน จากนั้นกดตัวนี้นะครับตัวรัน โอเคขึ้นแล้วนะครับ โอเคตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนวิธีการใช้นะฮะวิธีการติดตั้งอะไรต่างๆโอเคครับทุกคนก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบายจุ๊บหมวก